ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมปื้มแล้วก็ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ จริงๆมันเป็นคลิปวิดีโอที่ผมไม่คิดว่า สักวันจะได้ทำนะผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีคลิปเนี้ยลงใน YouTube หรือว่าในช่องไปรู้มันเป็นข่าวกระทันหัน มันเป็นคลิปที่แบบมันกระทันหันมาก ผมไม่ทันตั้งตัว เพราะในวันนี้วันที่ 28 มิถุนายน ปี 2565 วันที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี้ คือมันเป็นวันที่น้าไกวัลหรือว่าน้าไกวัล วรรณไกรนะครับ เจ้าของเสียงพากย์ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของโซโล เสียงของเบจิต้า เสียงของเฮจิในโคนันนะครับ ทุกเสียงพากย์ที่เราจำได้และเราคุ้นเคยกับมันมันเป็นเสียงของน้าเขาครับ แต่ว่า หลังจากนี้เรา จะไม่ได้ยินเสียงน้าเขา กลับมาพากย์ตัวละครเหล่านี้แล้วนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่น้าเขาได้จากไปอย่างสงบแล้วครับ จริงๆเรื่องข่าวอาการป่วยของน้าเขาอ่ะผมได้ยินมา 2-3 วันแล้วนะครับ แต่ผมดันประมาทเว้ย ประมาทกับข่าวเนี่ย เพราะผมคิดว่า น้าเขาจะหาย ผมเชื่อมั่นอ่ะ ผมเชื่อมั่นว่า น้าเขาจะ กลับมาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วสุขภาพแข็งแรง เหมือนเดิมคือ ผมไม่คิดว่าผมจะตื่นมาแล้วได้เจอข่าวนี้ คือ จริงๆวันเนี้ยวันที่ 28 มิถุนายนของทุกปีอ่ะมันเป็นวันเกิดผมเว้ยมันเป็นวันคล้ายวันเกิดของผมอ่ะปกติคือผมก็ไม่ได้อินอะไรกับวันเกิดอยู่แล้วอ่ะคือปกติวันเกิดมันไม่ได้มีอะไรพิเศษไงแต่แบบ ไอ้เหี้ยทำไมปีนี้วันนี้กูถึงตื่นมาด้วยความแบบนอกจากที่มันไม่มีอะไรพิเศษแล้วมันยังมีอะไรให้แบบ ให้กูร้องไห้มัน คือ สำหรับผมเลยนะแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าใครหลายคนก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันคือ ไอ้เหี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเสียนักพากย์คนหนึ่งไปนะเว้ยผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยผมเสียคนที่ผมรู้สึกว่าผมเคารพผมรักไปคนหนึ่งอะไอ้อนิเมะหลายๆเรื่องที่น้าเขาพากย์เอาไว้หนังหลายๆเรื่องหรือว่า การ์ตูนคาเมนไรเดอร์อะไรต่างๆนานาไอ้พวกนั้นอ่ะมันได้ไปต่อเว้ยมันต้องไปต่อเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นวันพีซที่แบบภาควาโนะยังพากย์ไม่หมดเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยไอ้ดราก้อนบอลเนี้ยมันก็ต้องไปต่อแต่แบบไอ้พวกการ์ตูนเหล่านั้นอนิเมะเหล่านั้นน่ะจะไปต่อโดยที่ไม่มีน้าไกวัลแล้วอ่ะคือผมอาจจะพูดด้วยความเอาแต่ใจเว้ยแต่ผมแบบไอ้เหี้ยผมเริ่มต้นการเดินทางอ่ะการเดินทางคืออะไรคือผมเริ่มต้นดูวันพีซ ตั้งแต่เจอโซโลอ่ะผมเริ่มต้นมากับเสียงของน้าเขาว่าโซโลอ่ะแล้วผมอยากให้แบบตอนที่โซโลไปเจอวันพีซอ่ะผมอยากได้ยินเสียงน้าเขาอ่ะ เราเดินทางมาด้วยกันอ่ะเราก็อยากให้เขาแบบ อยู่กับมันจนจบอ่ะก็ต่อให้โกคูอ่ะจะมีการเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเป็นน้าต่อยเปลี่ยนเป็นพี่หนึ่งเปลี่ยนเป็นใครเปลี่ยนเป็น 2-3 คนอะไรเงี้ยแต่ เสียงเบจิต้าผมพูดตรงๆว่าเกิดมาผมไม่เคยได้ยินเสียงพากย์คนอื่นเลยเว้ย มันอาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่เคยได้ยินเลยเว้ย จริงๆนะเบจิต้าโงกุนอะผมอาจจะได้ยินเสียงพี่หนึ่งบ้างเสียงน้าต่อยบ้างแต่เสียงเบจิต้ามันแบบเฮ้ย มันมีแค่น้าไกวัลอะเพราะแบบ มันไม่มีคนอื่นแล้วอะ แล้วหลังจากนี้คือผมต้องดูดราก้อนบอลโดยที่ ไม่ได้ยินเสียงน้าไกวัลแล้วเหรอคือน้าเขาพากย์อีกหลายตัวละครซึ่งมันก็น่าจดจำแบบมันก็น่าจดจำทั้งนั้นน่ะ คลิปนี้ผมไม่ได้ต้องการเลยผมไม่ได้ต้องการยอดวิวไม่ได้ต้องการแชร์ไลค์ก็ไม่ต้องไลค์ ไม่ต้องไลค์เลยไม่ต้องแชร์ไม่ต้องไลค์ไม่ต้อง Subscribe ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยผมแค่ทำคลิปนี้มาเพื่อจดบันทึกไว้ให้ตัวเองได้รู้ว่าวันนี้นะ วันนี้เป็นวันที่มึงได้สูญเสียหนึ่งคนที่สำคัญไปวันนี้มันเป็นวันที่มึงต้องจำอะ ไม่ว่าจะผ่านไปอีกนานแค่ไหนมึงต้องจำวันนี้ให้ได้นะว่ามึงเสีย มึงคืออันนี้ผมพูดกับตัวเองนะคือมึงอ่ะไม่ได้เสียโซโลไปหรอกเพราะโซโลมันก็ยังเดินทางต่อไปมันยังไม่ได้ตาย เบจิต้ามันก็ยังไม่ตายมันก็ยังไปต่อเรื่อยๆแต่มึงจะไม่ได้อยู่กับโซโลที่คุ้นเคยนะโซโลจะเป็นเสียงอื่นแล้วนะเบจิต้าด้วย ก็จะไม่ได้ยินเสียงแบบเดิมแล้วนะก็จะไม่ได้ไปต่อกับ เสียงเดิมแล้วนะสุดท้ายนี้ผมขอไว้อาลัยให้กับการจากไปของอาไกวัลจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะเสียงที่น่าเกรงขามเสียงที่น่าเคารพเสียงที่ผมจะไม่มีวันลืมครับต่อให้ตัวน้าจะจากไปแล้วแต่เสียงของน้าจะดังกึกก้องอยู่ในใจผมเสมอไปครับ ผมสัญญาครับ ขอบคุณครับ
อ้าวนี่สมบัติของนายเล่มไหนอ่ะฉันไม่รู้ว่าเล่มไหนก็เลยเอามาหมด3เล่มเลย
มันก็เป็นของฉันทั้งสามเล่มนั่นแหละเพราะฉันใช้วิชาดาบสามเล่ม
ถ้านายสู้พร้อมกับฉันที่นี่นายก็จะกลายเป็นพวกต่อต้านรัฐบาลหรือว่าจะให้พวกกองทัพเรือฆ่าตายในสภาพนี้ล่ะฮะ
แกเป็นลูกปีศาจหรือไงเนี่ยเอาเถอะ ถ้าจะต้องมาตายที่นี่ ฉันขอยอมเป็นดีกว่าโจรสลัดนะ พลังต่อสู้ 7,000 8,000 บ้านะ มากกว่า 8,000 น่ะโอ้ ฟังนะ ชิมอนสว่านของนายนั้นไม่ใช่ของผู้ใหญ่บ้านหรอกมันเป็นของนายต่างหาก สว่านของนายเป็นสว่านที่จะเจาะถึงสวรรค์ ฉันคือฮอนโกทาเคชิ มาสค์ไรเดอร์หมายเลขหนึ่งแปลงร่าง ความแข็งแกร่งของข้าจะทำให้เจ้าร้องไห้ จงเช็ดน้ำตานั้นทิ้งไปซะเถอะเนี่ย
อะ
นายคือคูโดอย่างนั้นใช่ไหมอย่าทำให้ตัวเล็กเหรอ และเพื่อสืบหาองค์กรนั่นนายก็เลยโมเมเข้าไปอยู่ในบ้านของสาวคนรักสินะ
อ๋อพ่อชินจังเล่นว่าวเก่งจังเลยอ่ะ
พูดได้หาว่าคุยนะตอนเด็กๆฉันมีฉายาว่าฮิโรจังนักชักว่าวนะจะบอกให้
ไม่อายบ้างหรือไงอ่ะ
นี่ปากเสียนะเชงวับ
ว้าย
พวกเจ้าได้ยอดจริงๆเลย
ชอบแบบนี้เองเหรอครับ
เอาละจะยอมรับแกสองคนเป็นลูกศิษย์ของเรา <laughs> ของแค่นี้ไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าคันเลย อีกเพียง turn เดียวผนึกก็จะคลาย การ์ดที่ฉันหยิบขึ้นมานั้น คือ Blue Eye White Dragon ใบที่3เอาละยูกิหยิบการ์ดใบสุดท้ายขึ้นมาซิ turn ต่อไป Blue Eye ทั้ง3ตัวจะเข้าโจมตีนายอย่างหนักหน่วง
ระวังตัวด้วยครับ
ฮะ
มีชีวิตอยู่หรือเปล่าครับคุณฮิจิคาตะ
เจ้าบ้าเอ้ยเกิดชีวิตไม่รอดแน่
ชะ ยิงพลาดงั้นเหรอ
ที่ว่าพลาดหมายความว่ายังไงอะเฮ้ยหันมาดูสิโถ่ย <laughs> ผู้ที่ต้องแข่งในตำแหน่งแม่ทัพ คือชายที่แกร่งที่สุดในโรงเรียนฮิสุเอะ ก็คือตัวฉันเองในที่สุดเวลาที่โมริคาวะคาสุมิผู้นี้จะได้ออกโรงก็มาถึงแล้ว ถึงจะงี่เง่ายังไงแต่หมอนี่ก็คือกัปตัน คนที่ประคับประคองให้หมอนี่ยืนหยัดในเวลาคับขันไม่ได้อย่าไปอยู่ในกลุ่มจะดีกว่า คนที่จิตใจโลเลเรื่องแค่นี้ อีกหน่อยพวกเราจะเชื่อและไว้วางใจได้ยังไง ตาสว่างหรือยังอะ เวลาที่นายสับสนฉันจะวิ่งมาตะบันหน้านายเองตอนนั้นวางใจเถอะ ฉันอยู่ข้างนายนี่แหละ เชื่อในตัวเอง เชื่อในตัวฉันที่เชื่อในตัวนายสิ ขอพ่อกอดลูกเถอะนะ
เอ๊ะ โอ้คุณพ่อ
ขอให้ลูกโชคดีนะทรัง เอาชีวิต ของฉันหนึ่งชีวิตเป็นตัวแทน แลกกับหมอนั่นได้ไหม ไม่ทำแบบนี้ ก็ไม่มีวิธีอื่นที่จะช่วยทุกคนได้อีก กัปตันคนเดียวยังช่วยไม่ได้เรื่องอื่นก็เลิกพูดได้เลย ลูฟี่คือผู้ชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด